สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้พี่อ๋าพาชมไม้นะ พี่อ๋ามาแนะนำไม้นะ สวัสดี วันศุกร์นะคะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้นะพี่อ๋าทักทายกันที่สิบกะรัตนะ สิบกะรัตฟอร์มนี้นะ พี่อ๋าขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะ สิบกะรัตหนึ่งร้อยสี่สิบนะ สิบกะรัตหนึ่งร้อยสี่สิบนะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะ วันนี้พี่อ๋ายังมีโปรเช่นเคยนะคะ ก็คือแปดสิบบาท เก้าสิบบาท รับสามต้นสองร้อยห้าสิบส่งฟรีนะคะ รับสามต้นสองร้อยห้าสิบส่งฟรีนะ แต่ถ้ารับต้นเดียวหรือว่าสองต้นพี่อ๋าขอค่าส่งห้าสิบนะจ๊ะ สิบกะรัตหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ สิบกะรัตหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ ไปต้นถัดไปนะจ๊ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือมิสไทยแลนด์นะ มิสไทยแลนด์ มิสไทยแลนด์ฟอร์มสวยๆนะคะ พี่อ๋าขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบเช่นกันนะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะสำหรับมิสไทยแลนด์นะคะ มิสไทยแลนด์หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบนะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้คือซับมงคลส้มนะ ซับมงคลส้มพี่อ๋าขอที่ สองร้อยหกสิบบาทนะ ซับมงคลส้มสองร้อยหกสิบบาทนะคะ สองร้อยหกสิบบาทนะคะสำหรับซับมงคลส้มนะคะ ซับมงคลส้มสองร้อยหกสิบบาทนะคะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้อัญมณีสามสีนะ อัญมณีสามสีฟอร์มใหญ่ๆ สีเปิดแบบนี้นะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ อัญมณีสามสีเปียกขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบนะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบนะ อัญมณีสามสีนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้คือคำคูณส้มนะ คำคูณส้มฟอร์มแบบนี้เลยนะ คำคูณส้มนะ คำคูณส้มพี่เอาขอที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะ คำคูณส้มหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ คำคูณส้มนะ คำคูณส้มหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าตรีเพชรนะ ตรีเพชรเปียกขอที่สองร้อยหกสิบบาทนะ ตรีเพชรสองร้อยหกสิบบาทนะคะ สองร้อยหกสิบนะ ตรีเพชรนะ ตรีเพชรสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตรีเพชรนะ สองร้อยหกสิบบาทนะคะสำหรับตรีเพชรนะ ตรีเพชรสองร้อยหกสิบบาทนะคะ นี่พี่เอาไปดูชัดๆ ตรีเพชรเป็นไม้ที่สวยนะคะ สวย ใบนี้กำลังจะบานนะ สองร้อยหกสิบบาทนะ สองร้อยหกสิบบาทนะคะ ใบนี้เขายัง บานไม่เต็มที่นะคะ สองร้อยหกสิบบาทค่ะ ตรีเพชรนะคะ ตรีเพชรนะ ไปต้นถัดไปกันต่อเลย ต้นนี้สยามพิงค์นะ สยามพิงค์ต้นนี้ ซุปเปอร์พิงค์นะคะ ซุปเปอร์พิงค์ที่สยามพิงค์ ซุปเปอร์พิงค์นะคะ ซุปเปอร์พิงค์ฟอร์มนี้เปี่ยวขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะ ซุปเปอร์พิงค์หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ ซุปเปอร์พิงค์หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบนะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้คือประกายเพชรนะ ประกายเพชรสีเปิดแบบนี้เปี่ยวขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ประกายเพชรสีเปิดเปิดฟอร์มใหญ่ๆนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะสำหรับประกายเพชรนะคะ ประกายเพชรสีเปิดได้สวยมากเลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้ลายน้ำทองนะ ฟอร์มสองต้นในหนึ่งกระถางเลย ฟอร์มใหญ่นะคะ ฟอร์มใหญ่นะ ลายน้ำทองนะคะ ลายน้ำทองฟอร์มใหญ่ๆเลยนะ ลายน้ำทองพี่เอาขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ลายน้ำทองหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ ลายน้ำทองหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบนะ ต้นนี้ไปสิบกะลัดอีกต้นหนึ่งคะนะ สิบกะลัดนะคะพี่เอาให้ที่ ให้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะสิบกะลัดสีเปิดแดงๆหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นสยามคอมแพคนะเอ้ยโทษค่ะ ต้นนี้เขาเรียกว่า White Compact นะคะ Super White Compact Super White Compact นะ พี่เอาขอที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ Super White Compact หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็น Super Pink โทษ Super Pink นะคะ ไม่ใช่ Red เพราะว่าเขาจะออกสีชมพู Super Pink นะคะ Super Pink พี่เอาให้ที่ฟอร์มนี้เก้าสิบบาทนะเก้าสิบนะคะ Super Pink เก้าสิบค่ะ เก้าสิบบาทนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้อาลาดินนะอาลาดินพี่เอาขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะอาลาดินอาลาดินฟอร์มสวยๆหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะอาลาดินหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นอัญมณีกุหลาบนะ อัญมณีกุหลาบฟอร์มนี้พี่เอาขอที่เก้าสิบบาทนะคะเก้าสิบนะ อัญมณีกุหลาบเก้าสิบนะคะ อัญมณีกุหลาบพี่เอาขอที่เก้าสิบนะคะเก้าสิบนะส่วนต้นนี้เป็นโอภาสิรินะคะโอภาสิริฟอร์มนี้พี่เอาขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะน้องเป็นไม้ฟอร์มใหญ่นะโอภาสิรินะคะ โอภาสิรินะคะพี่เอาขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะโอภาสิริฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบนะ โอภาสิรินะคะ โอภาสิรินะเพียขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะโอภาสิริหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะน้องเป็นไม้ฟอร์มใหญ่นะไม้ฟอร์มหน้ากระถางสิบ สิบเอ็ดนิ้ว up ได้เลยนะคะสิบนิ้ว up ได้เลยนะคะฟอร์มใหญ่ๆเลยนะโอภาสิรินะคะโอภาสิรินะ ต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นอัญมณีใบแหลมนะอัญมณีแดงใบแหลมนะเพียขอที่เก้าสิบบาทนะคะเก้าสิบนะอัญมณีแดงใบแหลมนะคะ อัญมณีแดงใบแหลมเก้าสิบบาทนะคะฝนตกอีกแล้วต้นนี้นะคะเป็น พีชปานามานะพีชปานามาพี่เอาขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะพีชปานามาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ ต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นพิงค์ปานามานะพิงค์ปานามาพี่เอาขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบเช่นกันนะพิงค์ปานามาหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะ พิงค์ปานามาหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะแล้วก็นี่เป็นอาลาดินฟอร์มสองต้นในหนึ่งกระถางนะอาลาดินแต่ว่าสีเปิดสวยมากเลยนะคะพี่เอาขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะอาลาดินหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบ ไปต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นอันซับเจ้าสัวนะซับเจ้าสัวฟอร์มนี้นะใหญ่ๆเลยนะพี่เอาขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะซับเจ้าสัวหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะหนึ่งร้อย ฝนตกทุกวันเลยต้นนี้นะคะอัญมณีแดงนะอัญมณีแดงพี่เอาไว้ที่เก้าสิบบาทนะอัญมณีแดงเก้าสิบนะคะเก้าสิบค่ะ ต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นกำไลทองนะเดี๋ยวขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะกำไลทองหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะกำไลทองหนึ่งร้อยยี่สิบนะสีเปิดสวยๆเลยนะคะกำไลทองนะคะ อยากให้ดูตรีเพชรอีกต้นหนึ่งตรีเพชรต้นสวยนะคะสวยมากเลยตรีเพชรนะแบบขอที่สองร้อยหกสิบบาทนะตรีเพชรสองร้อยหกสิบนะคะตรีเพชรสองร้อย คำคูณส้มนะคะคำคูณส้มเมื่อกี้แบบขึ้นไปแล้วคำคูณส้มหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคำคูณส้มหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ คำคูณส้มนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ต้นถัดไปนะคะต้นนี้เลกาซี่นะเลกาซี่เลกาซี่ฟอร์มนี้ เจ้าขอที่หนึ่งร้อย แปดสิบบาทนะเลกาซี่หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะเลกาซี่ขาวนะรวยล้นฟ้าขาวนะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ไปต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นลูกไม้ของอัญมณีขาวนะน้องจะเป็น สีขาวนะใบอัญมณีขาวคือฟอร์มกอนะเนี่ยฟอร์มกอนะแล้วก็จะใบน้องจะเล็กๆนะแล้วก็มีหลายใบมีหลายต้นในหนึ่งกระถางว่าใบเล็กๆใบแข็งๆก็เป็นลูกไม้เอาของอัญมณีขาวนะพี่เอาให้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะสำหรับฟอร์มนี้นะหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะลูกไม้นะ ต้นถัดไปนะต้นนี้เป็นสมบัติสยามตัวเก่านะสมบัติสยามตัวเก่านะสมบัติสยามตัวเก่าคือใบก็จะไม่กลมนะแต่ว่าน้องกัดสีได้สวยมากเลยต้นนี้เปียวขอที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะ เปียวขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบนะ สมบัติสยามตัวเก่านะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้สุขสมใจปองนะ สุขสมใจปองฟอร์มนี้เพียวขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะ สุขสมใจปองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นอำนาจเจริญนะ อำนาจเจริญพี่เอาให้ที่เก้าสิบบาทนะ อำนาจเจริญเก้าสิบนะคะ เก้าสิบนะ อำนาจเจริญนะคะ อำนาจเจริญเก้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้เป็นเฮงเฮงแดงหรือว่ามหาเฮงนะคะ ต้นนี้นะ พี่เอาขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะ มหาเฮงหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะ ใบแดงๆแบบนั้นเลยนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบนะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบนะ ใช้ต้นถัดไปกันต่อนะคะ ต้นนี้เป็นก้านกล้วยนะ ก้านกล้วย เศรษฐีก้านกล้วย เศรษฐีก้านกล้วยขอสองร้อยหกสิบนะคะ ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะ ไม่ใช่เล็กนะ ใส่ในกระถางหน้าสิบเอ็ดนิ้วอัพได้เลยนะคะ เศรษฐีก้านกล้วยนะคะ สองร้อยหกสิบบาทนะคะ เศรษฐีก้านกล้วยสองร้อยหกสิบค่ะ เศรษฐีก้านกล้วยสองร้อยหกสิบนะคะ สองร้อยหกสิบนะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นยี่สิบกะรัตนะ ยี่สิบกะรัตเปี่ยวขอที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะ ยี่สิบกะรัตหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบค่ะ ยี่สิบกะรัตนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นกำไลหยกฟอร์มนี้นะ เดี๋ยวขอที่เก้าสิบบาทนะ กำไลหยกเก้าสิบบาทนะคะ กำไลหยกนะ กำไลหยกคู่กำไลทองนะ กำไลหยกคู่กำไลทองพี่เอาให้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะ จับคู่กันได้เลยนะคะ กำไลหยกคู่กำไลทองหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีให้เลยนะคะ ต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นมหาเฮงนะมหาเฮงฟอร์มใหญ่ใบใหญ่ๆเลยนะคะมหาเฮง แดงมากแล้วก็ใบใหญ่ๆเลยพี่ขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะมหาเฮงนะมหาเฮงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะใบแดงส้มแบบนี้เลยนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ ต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นโคชินนะโคชินพิง ไม่ใช่ค่ะน้องน้องไม่ชื่อว่า Pink Diamond นะ Pink Diamond ฟอร์มนี้นะเป็นลูกไม้ด้วยนะ Pink Diamond นะพี่ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ Pink Diamond นะ Pink Diamond หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ Pink Diamond นะ Pink Diamond หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะอีกต้นนึงต้นนี้ก็สวยมากเลยต้นนี้เนาะไม่ชื่อกวักทองคำนะกวักทองนะกวักทองคำ กวักทองคำกวักทองนะพี่เอาขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะกวักทองหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะฟอร์มสองต้นเลยนะสวยๆหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะต้นถัดไปนะต้นนี้มหาเศรษฐีต้นนี้สมบัติสยามนะสมบัติสยามตัวใหม่หรือว่าสมบัติเศรษฐีนะ ใบกลมป๊อกทรงถ้วยแบบนี้เลยพี่เอาขอที่สามร้อยหกสิบบาทนะสามร้อยหกสิบนะคะ สามร้อยหกสิบนะคะต้นถัดไปนะต้นนี้เป็นเก้ากะลัดนะเก้ากะลัดพี่เอาขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบเองนะเก้ากะลัดสีเปิดเปิดแบบนี้นะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะสำหรับเก้ากะลัดนะเก้ากะลัดเป็นไม้ที่หายากนะจริงก็ขายกัน ค่อนข้างแรงอยู่นะพี่เอาขายแค่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะหนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะเก้ากะลัดหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ เดี๋ยวนำมาแบ่งปันให้นะเก้ากะลัดหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะอย่างสวยเลยนะต้นนี้นะคะเป็นสมบัติเศรษฐีสมบัติเศรษฐีสมบัติสยามแต่ต้นนี้คือเป็นตัวเก่า นะ น้องเป็นตัวเก่า แต่สีน้องเปิดสวยมาก ต่อไปน้องจะกัดแดงมากกว่านี้อีกนะคะ นะ น้องสวย ต้นนี้เปียวขอที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะ หนึ่งร้อยหกสิบนะคะ สมบัติสยามหรือสมบัติเศรษฐีนะ สมบัติสยามนะ สมบัติสยามเปียวขอที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะ หนึ่งร้อยหกสิบนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะ เปียวมาแบ่งปันให้นะ หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ อย่างสวยเลยนะ แล้วก็พี่มีพิเศษให้ดูอีกต้นหนึ่ง ดูอย่าความใหญ่ของเขาก่อน นี่คือเลกาซี่ขาวฟอร์มใหญ่ ใหญ่มาก พี่บอกให้นะ อยู่ในหน้ากระถาง สิบเอ็ด นิ้ว สิบ นิ้ว up ได้เลยนะคะ นี่คือเลกาซี่ขาวฟอร์มยักษ์เลยพี่อยากเรียกว่าฟอร์มยักษ์เลย เพราะว่าเขาใหญ่จริงๆ เด่นในในสวนเด่นมากเลยนะคะ ใหญ่ด้วยแล้วก็มีแต้มแบบนี้ด้วยนะ ต้นนี้พี่อยากขอที่สองร้อยหกสิบบาทนะคะ สองร้อยหกสิบบาทนะคะสำหรับ รวยล้นฟ้าฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้พูดถึงก็หาดูยากนะ ไม่ค่อยจะมี มีแต่ต้นเล็กๆนะเขามาขายกันส่วนมากก็ทำเป็นแม่พันธุ์ขนาดนี้ นะคะ ที่เปียมานำมาแบ่งปันให้นะ เปียให้ที่สองร้อยหกสิบบาทนะคะสำหรับรวยล้นฟ้านะ หรือเลกาซี่ขาวนะขาวโบ๊ะด้วยนะ เด่นมากนะคะ สวยมาก ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นมงคลสยามต้นนี้กวักมหามงคลนะ กวักมหามงคลพี่เอาให้ที่แปดสิบบาทนะ กวักมหามงคลฟอร์มกอนะ ฟอร์มสองสามต้นในหนึ่งกระถางเลยนะคะ แปดสิบนะ แปดสิบบาทนะคะ แปดสิบ ต้นนี้คือดวงพารวยนะ ดวงพารวยพี่เอาพิเศษให้เลย ฟอร์มสามต้นในหนึ่งกระถางเลยนะคะต้นฟอร์มนี้พี่เอาไว้ที่แปดสิบบาทนะไอ้ถ้วยให้ที่เก้าสิบบาทนะคะ ดวงพารวยนะ เก้าสิบนะคะ เก้าสิบนะ ดวงพารวยนะคะ เก้าสิบบาทค่ะ ดวงพารวยเก้าสิบนะคะ เก้าสิบนะ ต้นถัดไปต้นนี้อัญมณีขาวแปดสิบบาทนะ อัญมณีขาวแปดสิบนะคะ แปดสิบค่ะ แปดสิบบาทนะคะ ร้อนมาก อากาศร้อนจังเลยอ่ะ พี่เอาไว้ดู Super Red นะ Super Red แบบ Super Red กลายนะ น้องจะกลายแบบใบเล็กๆนะ ใบเล็กๆแบบนี้นะคะยุน เป็นฟอร์มกอสามสี่ต้นเลยนะ เนี่ยเบียดกันอยู่แบบนี้ใบเล็กแบบนี้นะ พี่เอาขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะ Super Red ฟอร์มนี้สวยมากเลยนะคะ นี่เล็กๆแบบนี้เลยนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะ แดงแป๊ดๆเลยหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ อากาศร้อนมาก พี่เอาไว้ดูกำไลทองของพี่เอานะ สวยมากเลยแล้วก็สีต้นใหญ่ด้วยนะ กำไลทองฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะพี่เอาไว้หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะกำไลทองหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะกำไลทองนะ กำไลทองหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ นี่ดูต้นนี้ ฟอร์มใหญ่ต้นใหญ่นะใบห่อห่อแบบนี้เลยนะ สุขสมสุขสมใบกล้วยนะก็เรียกสุขสมใบกล้วยนะและลายน่ารักด้วยลายแบบนี้ด้วยนะหายากด้วยนะ ต้นนี้พี่อ๋าขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบพี่อ๋าขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะสำหรับต้นนี้นะสวยๆแบบนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะอย่างสวยเลยต้นนี้ นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะใบใหญ่ๆเลยนะฟอร์มใหญ่ๆนะไม่ใช่ฟอร์มเล็กๆนะคะ สวยด้วยต้นนี้นะคะต้นนี้ก็สุขสมเช่นกันแต่ต้นนี้พี่อ๋าขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบ ต้นนี้เล็กกว่าหน่อยนึงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะแต่ว่าต้นเมื่อกี้สวยกว่า นะคะต้นนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะแต่ก็ใบใหญ่เหมือนกันใบห่อๆเหมือนกันนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบ ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะต้นถัดไปนะต้นนี้เป็นเพชรสามสีฟอร์มสองต้นนะฟอร์มสองต้นเพชรสามสีเปียกขอที่สองร้อย สองร้อยหกสิบบาทนะเพชรสามสีสองร้อยหกสิบนะคะฟอร์มสองต้นในหนึ่งกระถาง สองร้อยหกสิบบาท ร้อนจังเลยอ่ะ นะคะชอบต้นไหนถูกใจต้นไหนทักหาพี่แอ๋วได้เลยนะคะแล้วก็ฝากติดตามร้านพี่แอ๋วด้วยนะคะ นะคะไม้ค่อนข้างจะสวยๆแล้วราคาก็ไม่แรงนะคะ ต้องการชมวิดีโอเพิ่มเติมกับพี่แอ๋วได้นะชอบต้นไหนต้องการชมวิดีโอเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่แอ๋วยินดีนะชมวิดีโอเพิ่มเติมได้นะ ราคาแปดสิบ เก้าสิบพี่แอ๋วยังคงให้รับสามต้นพี่แอ๋วให้สองร้อยห้าสิบนะแปดสิบ เก้าสิบรับสามต้นพี่แอ๋วให้สองร้อยห้าสิบส่งฟรีให้นะคะ ขอบคุณมากนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ